มา
ใจคอไม่ดี
ยังอยู่ในควันหลงวันลอยกระทงเหมือนกันคุณชนะค่ะเพราะว่ามีเรื่องหลอนในคืนวันลอยกระทงเกิดขึ้นมีคนถ่ายภาพติดเงาดำปริศนาแบบนี้ค่ะ อะไร
โอ้ย
อ่ะ
คือเขาถ้าถ้าโฟกัสก็เห็นแค่สองคนที่อยู่ข้างหน้านี่ใช่ไหม
อะไร ค่ะ
แต่ถ้าไปโฟกัสข้างหลังเห็นเงาเงานั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยซูมได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เออผีอะไรอ่ะมีมีสองขา
อุ้ย อุ้ย
สองแขน
โอ้
ไม่มีหัว
นั่นน่ะดิ
ผีอะไรอ่ะ
โอ้ น่ากลัวจัง
ไม่รู้อ่ะอะไรอ่ะ
โอ้แต่ยอมใจเลยนะ
น่ากลัวนะ
เออ
เออภาพที่เห็นน่ากลัวนะบางคนบอกว่าเห็นมีแต่ขาไงแล้วยืนอยู่บนน้ำด้วยนะ
นั่นไง เออ
บางคนบอกว่าไม่มีแขนแต่บางคนบอกว่าเห็นเห็นไอ้
เออ
ตาขาวๆของมันอะมองมาทางกล้องด้วย
เหรอ
ไม่รู้ว่ารูปนี้เขาบอกถ่ายต่อกันแบบวิต่อวินะก็คือเหมือนกดชัตเตอร์แบบแชะแชะแชะอย่างเงี้ยติดกันอะคุณนึกออกไหม
อ่าอ่า อ่า
ไม่ได้แบบขยับโทรศัพท์หรืออะไรเลยอะ
อ๋อ
เจ้าของภาพคือคุณคุณพลอยเนี่ยนะคะเขาไปลอยกระทงกันที่ปากน้ำประแสจังหวัดระยอง
ครับ
แล้วคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมาเขาก็จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกใช่ไหม
อืม
เออเหมือนคุณชนะอย่างเงี้ยเวลาลอยเสร็จก็จะถ่ายรูปเก็บไว้ใช่ไหม
เออจะ ก็ต้องมีภาพบ้างแหละ
เออนั่นแหละเขากลับมาคุณเคยกลับมาดูภาพตัวเองไหม
อุ้ย
ว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้หรือเปล่า
โอ
เพราะว่าระหว่างที่เขากลับมานั่งดูภาพเนี่ยเขาเจอกับเงาดำปริศนาติดอยู่ในภาพถ่ายของเขามาด้วยอ่ะ
้ เออ นี่ไง
คือเจ้าของคลิปเนี่ยเจ้าของภาพเนี่ยเขาเชื่อว่า เป็นวิญญาณไหมอ่ะ
เฮ้ย
เป็นวิญญาณของคนตายมาปรากฏกายให้เห็นในคืนวันเพ็ญไหม
เฮ้ย
หรือจะเป็นมาขอส่วนบุญไหมเป็นผีไหมไม่รู้เหมือนกันขณะที่ชาวเน็ตเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะก็เสียงแตกนะคอมเมนต์แตกต่างกันออกไปบางคนก็ว่า
เฮ้ย
อาจจะเป็นแค่คนมาเดินก้มเก็บเหรียญไงเดินอยู่บนชายหาด้อ่ะมันก็ก้มๆเงยๆแล้วจังหวะที่มันเป็นเงาสะท้อนอ่ะ
โอ อ่า
นึกออกไหมภาพมันอาจจะแบบคนเคลื่อนไหวไงข้างหลังอ่ะ
ใช่ไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
บางคนก็บอกว่าคุณดูดีๆ
อืม
คนที่ไหนเล่าไม่มีหัว ไม่น่าจะเป็นคน
เออ
บางคนก็บอกลักษณะเหมือนอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
กอลัม
กอลัม
เออกอลัมใน Lord of the Ring อ่ะ
อ๋อ กกอลัมมาในวันลอยกระทงต้องพูดยังไง
เออ ใช่ โอ้กระทงข้าอยู่ไหน
<laughs>
ใช่หรือเปล่า กอลัมพูดอย่างนี้หรือเปล่า
อ่ากระทงรักของข้า
คือบางคนเขาก็เสียงแตกจริงแต่ดูแล้วเอาไม่รู้นะว่ามันคืออะไรกันแน่เพราะว่าเราก็พิสูจน์ไม่ได้อะภาพมันผ่านไปแล้วอะคุณผู้ชมแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันไม่แน่ใจว่าภาพที่เห็นมันอาจจะเป็นมุมเป็นจังหวะการซ้อนภาพหรืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้ผีหรือคนไม่รู้รู้แต่ว่า
เออเนาะ เนาะ อืม
มันผ่านไปแล้วอืม
เนาะ อ้าวผ่านไปแล้วผ่านไปอย่าไปใส่ใจมันเยอะ
ค่ะ เออ
<chuckles>